วันนี้มาชม m ิ X 2.2 Active นะครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ 2025 นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ รถของลูกค้าจังหวัดราชบุรีนะครับ พี่อาร์ตแล้วก็พี่อุ๋ยนะครับ คันนี้ราคา 1,194,000 บาทนะครับสำหรับ m ิ
ใช่แล้วค่ะ
X 2025 นะครับ ก็เป็นสเต็ปแต่งที่ไม่เยอะมากนะครับ อีกหนึ่งคันเดี๋ยวเซลล์เสมพาไปชมครับว่าพี่อาร์ตทำอะไรบ้างครับ เดิมๆเลยลูกค้าเป็นสาย clean นะ สาย clean หน้าเดิมนะฮะ เพิ่มเติมคือไฟตัดหมอก LED แท้นะฮะ LED แท้ศูนย์นะครับ ตัวตัดหมอกนะ เดิมของตัว Active ไม่มีตัดหมอกนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวกระจกข้างนะฮะ เดิมกระจกข้างจะเป็นสีดำล้วนนะครับดำล้วนไม่มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวแค่ตรงนี้นะ ลูกค้าไม่ได้เอาไฟเลี้ยวตรงนี้ออกนะครับ เท่ากับว่าเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วยนะฮะ
สองอัน
สองอันใช่ครับ ก็เปลี่ยนกระจกเป็นแบบตัวท็อปครับ ฟังก์ชันแบบตัวท็อปเลยข้างในเปลี่ยนแป้นด้วยนะครับ แล้วก็เสาอากาศก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะสำหรับในตัว Active นะ เพิ่มเติมก็คือตัวราวหลังคาด้านบน นี่ ราวหลังคาตัวนี้ครับ เป็นราวหลังคาพลาสติกติดหลอกนะฮะติดด้วยกาว 3M นะครับ แต่ว่า งานจะค่อนข้างเนียนๆหน่อยคล้ายๆของตัวท็อปเลยนะฮะ แล้วก็ติดแน่นหนาด้วยนะฮะ ขนาดโยกอย่างนี้ยังไม่หลุดเลยนะ ฮะ ในส่วนของภายนอกนะครับ ก็ทำแค่นี้นะสำหรับการเพิ่มเติมไปนะฮะ ส่วนของแม็กยางก็มีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีการโหลดลงด้วยสำหรับคันนี้นะครับ แม็กที่ลูกค้าเลือกก็จะเป็น TE 37ก้านยกสีดำเงานะครับ เลเซอร์แดงนะฮะงานของ ProMax นะครับเทลกี้
ค่ะ
นะ งาน ProMax นะครับ เป็นล้อ 6 รูนะครับ เป็นขนาด 18 นิ้ว กว้าง 9 นิ้ว ออฟเซ็ต0นะครับ รัดด้วยยางโตโย FT3 265 60 18 นะครับ ก็เป็นเซ็ตมาตรฐานที่เราใส่บ่อยๆ ต้องบอกว่าบ่อยๆ นะ บ่อยมากนะ
ใช่ค่ะ ใน MU-X นะ
ใช่ครับ ก็ MU-X ก็จะเป็น TE ซะส่วนใหญ่นะฮะ แล้วก็ถ้าไม่ได้ TE ก็โดดเป็น 20 นิ้วไปเลยนะ
20 ไปเลย
ครับผม ก็ ล้อ TE นะครับ แล้วก็จัดทรงครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นโช้ค ซันโชนะ ซันโชปรับ 9 ระดับทั้งหน้าและหลังนะครับ ก็ ซันโชก็สามารถโหลดได้ตั้งแต่ 1.5 นิ้วถึง 3 นิ้วเหมือนกันนะณชั่วโมงนี้นะ ก็สามารถตัดสปริงหลังนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นการเอาสปริงเดิมเนี่ยมาตัดนะครับ แล้วก็ใส่โช้ค ให้มันเข้ากับทรงที่เราโหลดนะ สมมุติโหลด 2 นิ้ว ความยาวของโช้คก็จะอยู่ที่
2 นิ้ว
เหมาะกับ 2 นิ้วนะฮะ โหลด 3 นิ้วความยาวของโช้คก็จะสั้นลงนะฮะ ก็สปริงก็จะไม่หลุดเบ้าเหมือนกันนะสำหรับตัวซันโชนะ
ค่ะ
เราก็จะมีใส่อยู่ไม่กี่ค่ายนะเซลกี้
ใช่แล้ว
มีซันโชมีแอดวานซ์มีโปรเฟนเดอร์นะครับที่เราใส่นะ
Profender
แต่สำหรับลูกค้าที่อยากได้เป็นค่ายอื่นๆ ยี่ห้ออื่นนะ เราก็สามารถจัดให้ตามใจนะ
เราเคยไปใส่ของไอด้วยค่ะ
ครับผม เคยมีของไอ
โชคอัพ
โช้คอัพที่นครนายกก็เคยใส่ให้ลูกค้า ก็มีหลาย ๆ ค่ายครับ แต่ว่าหลัก ๆ ก็จะมีอยู่ 3 ค่ายที่เราใส่ ทรงนิ้วครึ่งนะฮะ ด้านหน้านิ้วครึ่งก็เป็น 5 นิ้วค่อนข้างหลวมเลยนะฮะ5นิ้ว ข้างหลังก็ประมาณ 5 นิ้วแบบหลวมๆเลยนะครับหลวมเลยล่ะก็ตีประมาณ6นิ้วนะฮะหน้าหลัง6นิ้วนะครับ หน้านิ้วครึ่งหลัง2นิ้วนะครับจะส่งด้วยโช้คซันโชนะครับ นะปรับ9ระดับทั้งหน้าและหลังนะครับ ให้ดูโช้คหน่อยนะหน้าตาเป็นยังไง นี่นะครับซันโชนะ ฮะก็สามารถปรับนุ่มแข็งได้ถึง9ระดับนะครับเซลล์กี้
ค่ะ
ภายนอกนะครับตัวนี้ปกติโช้คหลัง ของตัว Mu X เนี่ยของตัว Active เนี่ยจะเป็นโช้คแบบธรรมดา
ไม่ใช่ไฟฟ้า
ใช่ครับแต่คันนี้ก็เพิ่มเติมเป็นโช้คหลังไฟฟ้านะครับกระบอกใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมนะฮะ แบบนี้นะสัมผัสทีเดียวนะครับก็เปิดปิดได้แล้วก็มีตัว kick sensor นะฮะ
ให้
ใช่ครับแล้วก็สามารถเปิดปิดจากรีโมทได้ด้วยนะครับ
สัญลักษณ์ kick sensor นะคะ
นะฮะ ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวภายนอกนะทำประมาณแค่นี้นะครับสำหรับภายในก็ ภายในของตัว Active เนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้านะเดิมๆเขาจะเป็นเบาะผ้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าก็เลยอยากจะให้เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้เราก็เลือกเป็นหนังเกรดเดียวกับตัวท็อปหรือว่าเกรดเดียวกับตัว RS ครับคุณสมบัติทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะเซลล์กี้นะ
ใช่ค่ะ
นะพร้อมด้วยปักหัวเบาะ RS แบบนี้ด้วยนะครับ
การเดินได้สีเขียวนะคะ
ครับผมแล้วก็เพิ่มเติมชุดพรม เข้ารูปทั้งคันนะเป็นพรม 5D แบบนี้นะครับก็เพิ่มความสวยให้กับห้องโดยสารนะฮะส่วนเบาะเนี่ยคุณภาพอยู่แล้วพอเราเลือกเกรด
เกรดดี
เกรดดีเลยเกรดเทียบตัวท็อปให้เลยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะ ออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะฮะดูไม่รู้เลยครับว่า ของตัวนี้กับตัว RS เนี่ย คือไม่ต่างกันเลยนะเซลกี้
ใช่
นะก็โดยรวมจะประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย เป็นอีกหนึ่งคันที่แต่งไม่เยอะครับนะฮะลูกค้าก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วต้องบอกงี้
ใช่
นะไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะฮะ ก็อยากได้ใน step ที่ลูกค้าต้องการ นะฮะก็ทำประมาณนี้ก็จบลงตัวนะฮะ ใครที่สนใจ Mu X นะครับไม่อยากผ่อนเยอะนะผมบอกเลยคันนี้นะดาวเริ่มต้น 10% นะฮะใช้เงินออกรถเนี่ย บอกเลยไม่เกิน 200,000 ถ้าดาวเริ่มต้น 10% นะไม่เกิน 200,000 นะครับค่างวดอยู่ประมาณ 16,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ84 เดือนนะ มี Mu X Active Elegant Ultimate แล้วก็ RS มีหลายรุ่นให้เลือกมากๆนะฮะสำหรับ Mu X มีหลายราคานะฮะใครที่สนใจ Mu X ตัวไหนนะ ทักเข้ามาสอบถามเซลล์เสมกับเซลล์บุกี้ได้ครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ หรือว่าเข้าไปที่ใต้คลิปก็จะมีช่องทางการติดต่ออยู่นะครับก็จะมีเบอร์โทรลิงก์ LINE แล้วก็ลิงก์เพจนะฮะสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อเซลล์เสมเซลล์บุกี้เข้ามานะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยฮะช่อง YouTube ของเซลล์เสมแล้วก็เซลล์บุกี้นะครับมีรถสวยๆมาให้ชมตลอดนะครับวันนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ